พี่น้องบุตรบุตรทนว่าสุบอนจ้ะพ่อใหญ่ทำความสะอาดพี่น้องจ๋า ทำความสะอาด หลังสวนจ้ะ นี่แหละนี่ อือหือขวด <coughs> ดมขวดมาของตายเนาะ แหละเจ๊เลยแหละ ติดหรือยังโอ้นี่ไง โอ้ปีนี้บ่ร้ายสำเนาะดอกม่วงเนาะ เออโอ้กำลังอันนี้อยู่ ออกเส้นมืดอยู่
มารดน้ำ
โอ้ดีเด้นี่เท่าเอ้ยจะจะจุดไก่มันได้ตีนี่จะได้เดือนน่ะนะ
อ่ามันมีไปแล้วก็ขีดตาขีดตาม
ลาบได้เด้น่ะนะ เอาทำไม ทำไมสัญญาณเน็ตมาถึงนี่เหรอ
มาถึงไหม
เออ
ถึงนี่แหละเวลาเขาบอกก็ลองลองใส่ดูอ่ะ
ตื้อรึดเดี๋ยวเนาะ
เราก็ถาม มาถึงเลยครับ
สัญญาณเน็ตน่ะนะ
มา
ไม่ถึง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 อยู่ถึงห่างๆด้วยแหละนี่
ถึงห้องห้องห้าห้องหกถึงมัน
เออนี่ตรงนี้บอกม่วงพี่น้องจ๋า มะม่วงอันนี้ อันนี้อันนี้ยังเขา ฟ้าลั่นใช่ไหม อันนี้ฟ้าลั่นจะกำลังติดแต่พอยังว่าจุดไก่โพดนี่นะ ดูว่ากำลังติดพี่น้องเอ้ย ฟ้าลั่นจะฟ้าลั่น ฟ้าลั่นเปี้ยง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 เนาะ ปีที่แล้วลกคักลกแน่ ปีนี้ พ่อใหญ่มาปลูกม่อนนี่ไก่โพดนี่นะ จุดไก่โพด พี่บอกขนุนเป็นอีกแล้วพี่น้องจ๋า เป็นปีละสองเทื่อสามเทื่อตรงนี้ มักขนุนหรือว่าบักมี่โอ้เป็นไรแล้วปีนี้ เนาะมันจะติดให้บ่นี่ ตู้แกนี่ติดอยู่เนาะปีนี้หลายคักเว้ยนี่ แต่สิติดให้บ่โอ้นอนหลักๆอยู่ดินผมก็มีพี่น้องจ๋า พาพี่น้องส้มสวนย่ามบ่แรงจ้ะ ส้มสวนอยู่หลังบ้านแพรวายนะโอ้นี่ สิติดให้บ่นั่นแหละ หาหยะอยู่ป๊าดคือหลายแท้ อยู่ใต้พุ่นก็มีพุ่นอีกพี่น้องจ๋ามันสิติดให้บ่พุ่น อาหยะเลยพุ่น สิติดให้บ่พุ่นน่ะ โอ้ยอยู่ข้างบนคือสิบ่ติดอ้าคือคือหลายแต่พ่อใหญ่จะหดน้ำแม่นบ่นี่ พุ่นดูว่าทั้งเงาพุ่นมันสิติดให้บ่พี่น้อง มันสิติดให้บ่หลายคักอ่ะ มี หลายคักอีดีแต่นับได้นั่นหลายหลายหลายอีดีพี่น้องแต่ว่ามันสิติดให้บ่ พุ่นมันที่ให้เบิ่งรอบต้น สิติดให้บ่นี่อันนี้ก็ออกที่นี่เห็นบ่น่ะ มันสิติดให้บ่พุ่น พุ่นมึงไงบ่แม่นเว้าโพดดีๆเด่น บ่แม่นเว้าโพดพุ่นทั้งเทิง บ่ได้เว้าโพดเว้าความจริง นี่พี่น้องใส่ให้เบิ่ง อันเนี้ยอยู่นี่ อันนี้เน่าเลือดหน่อย มันยังต้องความสะอาดโอ้ยหน้าบ้านหน้าซองได้สวนผลวัน พูนบ้านแพรวาอยู่พูนอยู่ถนนหั่น ก็มานี่สิ หลังสวนจ้ะนี่ อัน เลาะนี่นะ ก็แม่น มีตั้งแต่อันอ้อยล้อมรอบเลยพี่น้องเลยสิให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวมื้อไหลเย็นๆก่อนแพรวาจะไปพี่น้องที่ว่า นี่แหละในดุมนี่ ที่ว่าไฟอันไฟไหม้ตลอดนะ อืมไรนะ ที่เพิ่นอัน เอาไมโครส้นเลยพี่น้องโอ้ยไมโครอัน ที่เพิ่นอันที่คีบอันนั้นจ้ะ รถนี่คีบ อ้อยจ้ะ เอาทุเรียนตัวนี้ ต้นทุเรียนหนึ่งต้นนี่สิเป็นไฮบอนี่ ติดแอร์ แอร์สี่พัดลมสี่จ้ะ โอ้ สวยงามตามท้องเรื่องเตระเตระเตระเนาะ กิตเวนจะตกดินตอนนี้หาโมงกว่าละ จะหกโมงเลยจ้ะพี่น้องจ้า เตระเตระ พี่น้องเห็นหัวเขียวๆว่าอยู่บนด้วยสายตาพี่น้องใกล้ๆ เนื้อที่นี่สองไร่สองงานจ้ะพี่น้องจ๋า สองไร่สองงานเก้าสิบตารางวานะคะ เนื้อที่รอบๆบ้านนี่จ้ะ เนื้อที่รอบๆบ้าน ฮะ ดีนะเขาไม่ได้วาดโทรศัพท์ไปทางนั้น จะทำอะไรพอ โอ้จะหดน้ำดอกมันนะ คุณพี่น้องดอกมะม่วง แต่ปีนี้คือบ่ปีที่แล้วหลายแต่มันติดเลยได้ปีที่แล้วหลายคักปีนี้บ่บ่บ่หลายเลยจ้ะ บ่ค่อยหลายเลยจ้ะปีนี้ มันบ่ติดเลยแต่ปีนี้นะ สุดกระแพง สุดฟังนะ ซ้ำซุ่มอันอย่างน้อยที่ออกมาอีก เห็นกันอันนั้นพร้อมกันสั่นพร้อมนะ เบิ่งรอบๆรั้วบ้านให้ว่าเนาะถ่ายรอบๆบ้านให้เบิ่งจ้ะ รอบรั้วบ้าน ไม่เกณฑ์ปีหนาจ้ะเนาะนี่จะเอาไอ้ พุทราหรือว่าบักท่านลงนะจ้ะเนาะนี่ พ่อใหญ่เสือมาลงเพราะว่ากล้วยหอมทอง อย่าขุดถิ่มหมดเลยจ้ะ มันปลูกหลายมันก็บ่มีคนกินพี่น้องจ๋า ก็เลยต้องได้ถิ่ม ต้องได้ตัดถิ่ม แจกเพื่อนบ้านก็แจกคักเลยจ้ะก็ได้ ตัดถิ่มซะดีกว่าเนาะเฮ็ดใหม่แล้วก็ ตัดถิ่มนี่จะเอาอันพวก จะเอาพุทพุทรามาลงจะเอาบักท่านมาลง พ่อใหญ่ทำความสะอาดล้างบ้าน ล้างรีสอร์ท ขอโทษขอไฟจ้ะพี่น้องจ๋าหนาสิเวียนหนานะจ๊ะเนาะ พ่อใหญ่น้อยๆยังก็เจาะเจาะอยู่ แต่คลิปนี้ก็ไม่ยังได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสาวลาวพากินแพรวาของเนาะ พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาพวกคมจะได้นุ่งเรื่องเก่าหนาจะจะเจ็บจะไข่มือใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ ทำความสะอาดหลังบ้านค่ะ ถนนอยู่หนกูดกูดจัง